เชียงพังพัฒนาวิจิตร
เพียงก้าวย่างแรกแห่งบุรุษนามผู้นี้ที่ก้าวเข้ามาสู่เชียงพังพัฒนวิทย์เมื่อปีพ.ศ. 2548 ได้ก่อให้เกิดการพัฒนาในทุกๆด้าน สมดังปณิธานของท่านที่ว่า สร้างสรรค์ ทันเวลา มีคุณค่า น่าชื่นชม คุณูปการที่บุรุษนามผู้นี้ได้สั่งสมและสร้างสรรค์ให้แก่เชียงพังพัฒนวิทย์เป็นเวลาเกือบ9 ปี จึงเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของทุกคน
ท่านผอ.เป็นผู้มีเมตตา โอบอ้อมอารี ช่วยเหลือ และรับฟังปัญหาของนักเรียน ช่วยพัฒนาให้โรงเรียนเชียงพังพัฒนวิทย์ เป็นที่รู้จักในจังหวัดอุดรธานี
ในด้านการบริหารบุคลากร ท่านได้ให้การสนับสนุนและโอกาสแก่ครูให้เข้ารับการพัฒนา ส่งผลให้ครูในโรงเรียนได้รับการยกย่องให้เป็นครูดีในดวงใจ ครูสอนดี 100,000 ครูดี Teacher Master และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งในระดับจังหวัด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับชาติ
ตลอดระยะเวลา 8 ปี 9 เดือน 14 วัน ที่ท่านได้มาดำรงตำแหน่งที่นี่ นับเป็นบุญวาสนาของโรงเรียนที่ได้ท่านมาเป็นผู้อำนวยการ เพราะท่านผู้อำนวยการวิวัฒน์เป็นผู้อำนวยการที่มีคุณธรรมอันสูงส่ง และมีความสามารถ ดิฉันทำงานกับท่านแล้วสบายใจ พวกเราทุกคนมีความสุขและรักท่านค่ะ
กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตา
ในด้านการบริหารวิชาการ ท่านได้ส่งเสริมนักเรียนให้เข้ารับการแข่งขันทักษะวิชาการประเภทต่างๆ จนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ ในการแข่งขันทักษะวิชาการงานศิลปหัตถกรรมของนักเรียน เมื่อปีการศึกษา 2555 และ 2556
ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อนโรงเรียนใน
ความเป็นผู้มีอัธยาศัยน้ำใจงาม สามารถครองตน ครองคน และครองงานได้อย่างเสมอต้นเสมอปลายเช่นนี้ ท่านจึงเป็นที่ยกย่องชื่นชมของบุคคลทั่วไปดังนี้
เอามามามากันทีมาเถิดทางนี้เถิดนะแฟนจ๋าเอามามามากันทีมาเถิดทางนี้เถิดนะแฟนจ๋า
ได้ให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆทางพระพุทธศาสนา
มาเถิดเชิญนะน้องยามาน้องมาดูคุ้มครอง
ของชุมชน และทางวัด อยู่เป็นประจำ
ไงก็จำ
โดยได้นำครูนักเรียน
เป็นยังไงก็จำด้วย
มาร่วมกิจกรรมต่างๆทางพระพุทธศาสนาอยู่เป็นประจำ
คุ้มครองให้ผู้ประสบภัยค่าเสียหายให้ที่จะได้รับ คุ้มครองให้ผู้ประสบภัยค่าเสียหายให้ที่จะได้รับ
ในส่วนกิจกรรมของโรงเรียน
รักษาพยาบาลไม่กังวลค่าเสียหายนั้นไม่เคย
ก็ได้นิมนต์อาตมาไปร่วมกิจกรรม อยู่เป็นประจำ
เถิดน้องจ้าไม่
เช่นกัน
เถิดน้องจ้าได้ตามพอใจ
ที่ปรึกษาให้ฝ่ายปกครองของ
ต่อด้วยตามกรมธรรม์หรือพรบนั้นยังจำได้ไหมตลอด
ตำบลนากว้างเป็นอย่างดีนะมานะครับพวก
ต่อด้วยตามกรมธรรม์หรือพรบนั้นยังจำได้ไหม
กับผม ไม่เข้าใจงานอะไรก็มาปรึกษาท่าน
ผมเองก็ยังลืมไปเสียชีวิตให้ได้ตั้ง
ท่านก็ชี้แนะ ให้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับ ฝ่ายปกครอง
เกิดวันนั้นได้ตั้ง
ของตำบลนากว้างนะครับ กับท่านผอ.
เกิดวันนั้นได้ตั้ง
วิวัฒน์อภิชนนะสุวรรณอภิชนนะครับ
ขอบคุณ ที่ฟังจิตใจน้อมนำฟังกันเรื่อยมาขอบคุณและทุกคนที่ฟังจิตใจน้อมนำฟังกันเรื่อยมา วันนี้พวกเราได้มาอ่านข่าวกันนะของ
ท่านพี่น้องที่มาร่วมในงานมุทิตาจิตของอาจารย์วิวัฒน์สุวรรณพิชนในวันนี้
ไปให้ทุกคนฟังคุ้มครองไทยนั้นมีแต่
ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่พี่น้องมาร่วม แล้วก็ เห็นความสำคัญของ ผู้ที่มาร่วมพัฒนาโรงเรียนให้เรา คือท่านผอ.วิวัฒน์สุวรรณพิชน วันนี้ท่านเกษียณไป เรา ยังคิดถึงท่าน และพวกเรายัง นึกถึงพระคุณท่านที่ท่านได้มา บำรุงได้มา ปรับปรุงโรงเรียนให้ลูกให้หลานได้มีที่เรียนหนังสือดีๆและหาสื่อการเรียน การสอน มาให้นักเรียนลูกหลานของเรา วันนี้ เรา ได้ร่วมกันมาแสดงมุทิตาจิต ให้กับผอ.วิวัฒน์สุวรรณพิชน
ได้รับข่าวว่าท่านจะเกษียณอายุราชการนะครับผมมีความรู้สึก เสียดายและก็ดีใจนะครับ ส่วนเสียดายท่านก็คือ ท่านเป็นคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ มีความรู้นะครับ ชาวตำบลนากว้างต้องขาดบุคลากร ที่มีคุณภาพประสบการณ์ อีกท่านหนึ่ง นะครับ ส่วนที่ดีใจกับท่านผอ.ก็ท่านรับราชการมา 30-40 ปี ท่านได้ประสบความสำเร็จในชีวิตรับราชการนะครับ และก็เป็นเกียรติแก่วงตระกูลของท่านนะครับ แล้วก็ ต้องขอขอบคุณท่านผอ.นะครับ ที่ท่านได้วางแนวทางการศึกษา ไว้ให้กับลูกหลานชาวตำบลนากว้างเป็นอย่างดียิ่งนะครับ และในส่วนของอบต.นากว้างต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.ที่ท่านได้ให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในวันพ่อวันแม่นะครับ ที่ท่านได้ใช้สถานที่และก็ให้ บุคลากรในการช่วยในการจัดกิจกรรมนะครับ
ยังส่องเรื่อยมา ให้สิทธิ์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุก
ในโอกาสหลังเกษียณ
ขอให้ท่านผอ.มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีความสุขมากๆนะครับ
มีความสุขและมีสุขภาพที่แข็งแรง
ท่านจงสุขภาพแข็งแรงเกษียณไปแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญอยู่กับครอบครัวตลอดไปนะครับ
มีสุขภาพแข็งแรง ประสบ แต่ความสุขความเจริญ
กับผมก็ขออวยพรให้ท่านผอ.นะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และท่านมีความสุขความสมหวังตลอดไปครับ
ก็ขออวยพรให้ท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนานเทอญ
เสียดายแก้วแห่งวงการอันล้ำค่า ทำงานมาจนเกษียณเวียนมาถึง พระคุณท่านประทับใจให้คำนึง เป็นที่หนึ่งอยู่ในใจทุกคน ขอจดจำคุณความดีท่านมีให้ ปูแนวทางสร้างสิ่งใหม่ในทุกหน เป็นแบบอย่างปูชนียบุคคล ความเมตตาปราณีล้นพ้นดวงมา ท่านจะลาเราอาลัยด้วยใจรัก ถึงเวลาท่านได้พักดังที่ฝัน ขอเทพไทยได้ดลบันดาลพลัน ทุกคืนวันประสบสุขสิ้นทุกคา เราทุกคนจะสานต่อท่านก่อกิจ สิ่งท่านคิดองค์วางแนวทางให้ จะสืบทอดเจตนาให้ก้าวไกล ด้วยอาลัยและความรักจากทุกคน
เชียงพังพัฒนาวิจิตรพัฒนา เด่นการศึกษาเลิศวิชาการประสานท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทยวัฒนธรรมสูงล้ำอาจิน ดุจทานไหลรินสู่เหล่าเยาวชน เชียงพังพัฒนาวิทย์คิดมุ่งมั่น จะรวมสร้างสรรค์คนดีที่เกิดผล ดังคำขวัญเป็นมาตรวัดคุณค่าคน ใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรมนำสังคมไทย สีธงเรานำเงินม่วงเด่น เห็นดอกติ้ว ปลิวอยู่ดูสวัย สามัคคีหนึ่งเดียวดวงใจ ยิ่งใหญ่เชียงพังนากว้างอุดรธานี